เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ก็จะต้องมีความตื่นเต้นเริ่มต้นกันแล้วนะครับเพชรบุรีนำสมุทรสาครอยู่ 20 คะแนนเป็นหน้าที่ของบิวนะจะต้องไล่ให้ทันนะพี่เขาไม่สบายข้างหลังเราไม่สบายโอเคนะน้องบิวจากสมุทรสาครกรรมการพร้อมไหมครับ
พร้อม
และคะแนนของน้องบิวคือ895 คะแนนครับ
แต่ว่าคะแนนที่พี่โจต้องทำคือ 875 ถึงจะขึ้นมาตีเสมอได้
เพราะนำอยู่ทำน้อยกว่าได้
นำอยู่ เราจะคิดว่าเราจะทำถึงไหม
ถึงครับ
คิดว่าถึงนะเมื่อกี้เรามีจุดบกพร่องไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มี มั่นใจเว้ยนี่เรามีจุดนี่เห็นไหมกบทรงสิทธิ์เฮ้ยโอ้ยนี่เลย
ไม่มีเลยเหรอ
อ้าวดูกรรมการจะว่ายังไงครับ
และคะแนนของพี่โจ คือ ถึงไหม โอ้ โหคิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้ไหมคิดว่าจะได้ขนาดนี้ไหมไม่คิดเลยนะฮะ
คะแนนของเพชรบุรีนะครับนำสมุทรสาคร 965 ต่อ 935 นะครับต่างกันอยู่
30
คะแนน
แล้วเอาละ
ตอนนี้สมุทรสาครคนสุดท้ายป่วยอยู่ คนที่สองเป็นเด็ก
น้อง
เฮ้ยกลับบ้านก่อนไหมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยลังเลดีวะ
บิวอยู่นี่แล้วคุณบิว เฮ้ยจะเพราะเราเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ยังมีโอกาส
เราพอใจนะฝั่งเรา
นะฝั่งนั้นพอใจนะ
ฝั่งเรากลับ
กลับขอบคุณครับบิวครับคราวนี้ตา
ฝั่ง
เพชรบุรีก่อนครับเชิญครับ
นำอยู่น้องโสกดดันไหมอาชีพอะไรนะหนูเดี๋ยวนะลูกจ้างชั่วคราวของอบตนะฮะ
มีผ้าห่มให้ไหมคะ
ผ้าห่มทำไมเหรอ
ชั่วคราว
ลูกจ้างชั่วคราว
แม่ชั่วคราวคนละแบบ นี่หมายความว่าลูกจ้างของอบต
น้องโสน้องโสคะน้องโสลาออกมาเลยเดี๋ยวพี่จ้างประจำเอง
ทำไมตัดหน้าเราล่ะ โอเควันนี้เขาบอกว่าเตรียมตัวมาแล้วนะแต่ต้องเปิดแผ่นป้ายก่อนนะครับว่าจะได้อะไรยังไงนะฮะอ่ะอันไหนดีครับเพชรบุรีอันไหนดี อันไหนดี กาชาติไม่มีกาชาติ ไหนว่ากาชาติอันไหนกาชาตินี่มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมโอ้ยน้องสวยว่าอันไหนดีลูก
เชื่อกองเชียร์แล้วกันค่ะ
อันไหนฮะ
เขาบอกว่าธนาชาติ
อ๋อธนาชาติธนาชาติใช่ไหม ขอให้โชคดีเป็นเพลงอะไรไม่ทราบนะฮะธนาคารธนาชาติคือเพลง รอยแผลเป็นทัศนียามาลาสีเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพลงนี้
เกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะ
ความรักแล้วหนูมีความรักแล้วเหรอ
ยังเลยค่ะยังหาไม่เจอ
ยังเลยเหรอเอาจะมีประสบการณ์เหรอใช่อย่างนี้
ก็ต้องลองดูค่ะ
มา หน้าตาดีด้วย อะสวยสวยโอ้ยสวยเมียพี่แต่ก่อนก็สวยอย่างนี้ ออกพบเลยแล้วกันนะครับรอยแผลเป็นนะครับจากน้องโสเพชรบุรีครับเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน เขายิงจนสมลมสุนเขาซัดเสียพลุนเลือดสาง ก็คงไม่นานแผล มันก็หาย แต่แผลเป็นนั้นสิมันผนึก ฝังรอยอยู่ลึกให้นึกจนตาย รักกันไม่ทันถึง2 ปีรอยร้าวก็มีง่ายง่าย ไม่เคยเสียดายตามใจเถิดหนอ สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกา ไม่แงนหน้า รอ จะจูบแผลเป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอ ไปดีเถิดหนอ อโหสิกรรม อยู่อย่างคนแพ้ให้แผลเป็นเพื่อนแผลเป็นเสมือน เครื่องเตือนความจำน้องจนมอสอขอลาอีกทั้งราคาก็ต่ำขอไปตามกรรม ตามวาสนา ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่ภูครับ
เสียงน้องเขาดีฮะ
ฮะ
มีแต่ไหม
แต่แน่นอนแล้วพี่ภูอย่างนี้
แต่เยอะฮะแต่เยอะเสียงน้องดี
ครับ
แต่ว่ายังควบคุมแล้วก็ใช้เสียงไม่ได้อย่างที่อารมณ์เพลงมันเป็นอาการนี้เป็นอาการที่ยังไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อให้เสียงมันออกมาแบบที่ตัวเองต้องการได้ ต้องร้องต้องฝึกไปอีกนะจนกระทั่งกล้ามเนื้อมันแข็งแรงแล้วเราบังคับได้จะดีกว่านี้เยอะ
ยังไงกล้ามเนื้อคอ
ก็พวกเส้นเสียงกล่องเสียงกล้ามเนื้อลิ้นคนลิ้นกล้ามเนื้อหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะต้องใช้
เดี๋ยวกินอะไรติดเพดาน
พยายามฝึกเส้นเสียง
อันนั้นมันขย้อนแล้วพี่
ผมขอคุณคัตโตะเลยฮะ
คัตโตะ
ฝึกกับผมก็ได้นะครับผมว่าเดี๋ยวสอนให้ ดีไหมพี่
ได้
เป็นคนที่เนื้อเสียงเพราะถ้าเกิดตรงท้ายๆเสียงเนี่ยเข้มแข็งขึ้นอีกนิดนึง ผมว่าน่าจะทำได้ดีแล้วก็อีกหลายๆเพลงเพลงช้าเนี่ยผมว่าเขากินแน่นอนหลายๆคน คนที่มาสู้เพลงช้าเขาผิดแน่นอน
ไอ้ เนี่ย
โอเค นะครับต้องฝึกทักษะอีกหน่อยในการควบคุมนะครับ
เอาไปโสไป
น้องโส
กลับบ้านเราดีกว่า
กลับมาทางสมุทรสาครนะครับ น้องบิวร้องผ่านไปแล้วน้องตั๊กคนสุดท้ายอาการดีขึ้นยังตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วครับ 37.8 ยังเกินไปอยู่ ก็ต้องเป็นตาของน้องเมอร์เมดอายุเท่าไหร่คะ
15 ค่ะ
15 เครียดไหมคะจะต้องไล่ให้ทันจริงๆต้องทันเลยเพราะคนสุดท้ายเราป่วยทันไหม
ทันค่ะ
มองหน้ากองเชียร์แล้วพูดว่า
ทันค่ะ
โอเค8แผ่นป้ายของสมุทรสาครครับเลือกแผ่นป้ายอะไรครับ
อันไหนดีครับ
เลือกตามเขาไหม
เชียร์ครับ
เชื่อกองเชียร์นะครับคริสตัลไว้นะครับเจอเพลงอะไรก็จะร้องเพลงนั้นเป็นเพลง พี่กิ๊ก
เอ้ยคัทริยามาลาสี
เจอกันคุณคัตโตะบอกว่าใครเลือกเพลงช้ามาเจอกับเขาเนี่ยคิดผิด หนูว่าคิดผิดไหม หนูว่าคิดผิดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะน้ำตาจระเข้นะครับเป็นเพลงช้าอารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์ผิดหวังใช่ไหมหรือยังไงทำไมจระเข้ร้องไห้
ไม่ใช่
ใครร้องไห้
เรามาลองฟังกันเลยดี
มันร้องไห้ทำไมตอบมาก่อน
ไป ทีมตัวเองไม่กดดันเลย
รู้เปล่าว่านี่กำลังติวอยู่ถ้าตีความผิดไปร้องไปแล้วทำไง
เดี๋ยวมันก็ร้องไห้ก่อนอีก
มันร้องไห้ทำไม
ว่าจะรู้ไม่ได้
เอาให้ได้เอาให้ได้
ดูเอาให้ได้อะ
ฮะ
อยากร้อง
ตกลงผมไม่มีวันรู้เลยใช่ป่ะ
รู้เดี๋ยวฟังจากเนื้อเพลง
ต้องฟังก่อน
อ๋อต้องฟังก่อนใช่ไหมพร้อมนะครับน้ำตาจระเข้นะครับน้องเมอร์เมดครับคนที่สองของสมุทรสาคร
จระเข้มันหลังน้ำตาเวลา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่า นั่นคือลีลาแสแสงเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายจะยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ ช้ำหน้าดูที่มาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสันอะไรฉันซะจริงจริงเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงแปะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเลยถ้าจระเข้ มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขียวเอาจนปนเธอยังเสียงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างน่ามันใจ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋า หนังจระเข้
เข้าใจหรือยัง
รู้แล้วรู้แล้ว
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วมันไม่บอก
น้ำตาจระเข้
แรก
นี่ฟังน้องเขาร้องเหมือนดู National Geographic ยังไงไม่ทราบ
น้ำตามันจะไหลตอนมันกินเหยื่อ
เราก็ได้รู้ว่าจระเข้เวลากินเหยื่อแล้วน้ำตาไหลไปเป็นธรรมชาติของมัน
คุณกบครับ ฟังแล้วเป็นอย่างไร
ดีแล้วฮะคือที่คราวที่แล้วที่บอกว่าให้ไปฝึกลมมาคราวนี้ลมมาเต็มเลย
เยอะเลย
เยอะเลยคือต่อประโยคของน้องเขาใช้ลมเดียวตลอดดีมากครับ สวยแล้วสวยแล้ว
อะไรสวยเรื่องอะไร
แล้วเมื่อกี้คัตโตะเขาบอกไว้ไง
คัตโตะยังไงคัตโตะ
บอกว่าน้องโสใช่ไหมใครเพลงช้านี่มาลสีเหมือนกันด้วยชัชริยามาลสีเหมือนกันด้วย
คือเนื้อเสียงน้องเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งจริงๆนะครับ
อ้าวก็เพลงลูกทุ่งนี่ว่า
คัตโตะยังไงคัตโตะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ถูกกันป่ะเนี่ย
ไม่มีอะไรน่ารักน้อง
ครับก็ รอเรือรอริงวอแหวนอะไรของเขาคือดีมากเลยนะครับแล้วก็วิธีการใช้เสียงทุกอย่าง
มีวอแหวนด้วย
วอแหวนคือควบกล้ำ
ทอทงดีไหมคะทอทหารทอทง
มีทอผู้เท่าด้วยก็มีครับ วิธีการร้อง
ออกเสียงดี
ออกเสียงดี
อักขระชัดเจน
แล้วก็อย่างที่พี่กบบอกหูลมดีมากผมไม่ได้ดูครั้งที่แล้วนะครับ
หนูฝึกไง
นี้ลมดีมากจริง
หนูฝึกไง
วิ่งค่ะ
เขาวิ่ง
อ๋อใช้วิ่งเหรอ
เอาอย่างไรจะอ้วก
วิ่งไปร้องไปป่ะคะ
วิ่งไป
บ้าจริงอ่ะ
วิ่งไปร้องไปใช่ไหม
วิ่งไปร้องไป
จริงเหรอใช่ฮะพี่ดี
ได้เหรอ
ดีเลย
หน้าทหารก็ถึงวิ่งไปร้องไปอะเนาะ
เฮ้ยพี่วิ่งไปร้องไปเลย
พี่ร้องว่า
พี่อ้าวพอแล้วอย่า พี่วิ่งไปร้องไปเลยเมียถือเขียงวิ่งเลยอ่ะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอาทีวีมึงเก่งนักไอ้อ้วน อ๋อเมียกลัวแล้วแม่ โอ้ย
ไงก็พี่เก่งนะนอกบ้านไง
โธ่ในบ้านพี่ สวัสดีครับ เชิญ
มาประกบกัน
พี่แอนนะคู่นี้เป็นไงบ้างครับถ้าเปรียบเทียบ
ถ้าเป็นนักมวยอายุต่างกันกระดูกต่างกันแต่ว่าพอประกบคู่แล้วชกกันได้เพราะว่าชิงดำที่คนสุดท้ายแม้ว่าน้องตั๊กอาจจะ
เอาแล้วเว้ย
เมื่อกี้โสตบมือให้เลยอ่ะ แล้วเราตบมือไม่ตบมือผ่าน ฝึกไปด้วย พอวันนี้ผมเล่นเต็มราคาจบแล้วนะผมไม่เล่น
ลูกไม่สบายกี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะฉีดยาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข็มหนึ่งแล้วก็ไปโรงเรียนนั่งรถไปกลับไข้ก็ยังไม่หายแล้วเมื่อวานไปรับมาฉีดอีกเข็มค่ะเพื่อสู้ชาวสมุทรสาครค่ะ
โอ้เพื่อสู้ให้ชาวสมุทรสาครครับ
ตักจัดหนักใช่ไหมเดี๋ยวเจอบอลจัดเต็ม